รั้ง มุ้ยออกยกแผงครับอย่างนี้ อย่างนี้ออกยกแผงครับ อย่างนี้ออกยกแผงครับสองพัน อย่างนี้ออกยกแผงครับหนึ่งพัน เฮ้ยพอดีครับรออะไรครับ จบแบบสวยๆครับยังไง ไหล
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย พี จี เกมเรามาอยู่ที่มาจองนั่นเองนะครับผมเป็นเกมยอดฮิตนะผมอันนี้เป็นมาจองสองนะครับผมนะมาทุนของเราอยู่ที่เจ็ดห้าศูนย์นะผมเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองนะท่านผู้ชมโอเคก่อนที่จะไปรับชมกันนะผม โปรดีๆครับผมนี่เลยครับผม ฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยสามสิบฝากสามร้อยรับสี่ร้อยไม่ต้องทำ turn ปรับอัตราการชนะทุก bet ทุกการเดิมพันได้ยังไม่พอครับคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเดือนอย่าพลาดกันสำหรับ โปรดีๆนะครับผมโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมนะ ไล่เบ็ดก่อนละกันท่านผู้ชม เกมนี้ไม่มีฟรีนะครับผมนะ เอ้ยมีฟรีอยู่นะครับผมแต่ฟรีสามตัวขอโทษขออภัยด้วยครับผม หมายถึงไม่มีตัวคูณนะครับผมเอ้ยมีตัวคูณดิโอ้อะไรเนี่ย เล่นเกมพวกไอ้ไม่มี future นะครับผมนะเออไม่ซื้อ future อะไรไม่ได้นะครับผมเกมนี้ นะครับ ต้องแบบ ดวงจัดๆถึงจะแบบอันนี้ได้ครับผม ต้องอาศัยแบบ นี่ไงอาศัยแบบนี้ไง อาศัย แล้วแต่ดวงของเราเวลาก็น่าจะไม่รู้ดิเวลาผมปั่นประมาณนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านะเวลาที่ผมปั่น โอเคมาครับผมจัดเบ็ดสิบไปแล้วตามด้วยยี่สิบครับผม เฮ้ย ยี่สิบมาจัดท่านผู้ชม สวยครับผมนะ รอช้าไม่ได้ละ จังหวะนี้ครับผม เต็มนี้ต้องวัดดวงไปเลยครับผมต้องแล้วแต่ดวงครับโอ้โหน่าจะมาว่ะเฮ้ยสามร้อยครับท่านผู้ชม สวยครับเปิดมาไม้แรกก็สวยๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชม เอ้ย ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดา สวยครับอย่างนี้บับเขาให้ ไม่เบิ้ลให้ครับผม เสียดายจัดเลยครับถ้าเบิ้ลมานะ ผมบอกเลยถ้าเบิ้ลมาก็อย่างนี้ดีครับเบิ้ลมาก็แบบนี้สิครับ สวยงามครับผมคูณห้าและไหลครับบันไหล สวยนี่ไง สวยครับผม สองร้อยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะผมวันนี้ขอ มันมันนะผมมา จัดเลยครับผมจังหวะมันมาแล้วเราก็เพิ่ม bet สักนิดนึง ไหลอย่างนี้ต้องจัด bet ค่อนข้างที่จะโตโตหน่อยนะฮะ โอ้โหสามร้อยครับผมโอเคถือว่าได้อยู่ครับผมมากันต่อครับ ปั๊บอือเฮ้ยวันนี้มาจัดเลยครับผม มาจองมาจัดเลยวันนี้ครับท่านผู้ชม ดวงมาจัดวันนี้บับโอ้โหไม่มีตัว ว่างเปล่าเลยทีเดียวเชียว ปั๊บเออขอมีสักตัวก็ยังดีนั่นแหละสองร้อยครับผมท่านผู้ชม ไหลต่อมาขอมีโอ้โหว่างเลย มาครับผมแปดร้อย ไปกันต่อยาวๆครับผมปั๊บนี่ไงสองตัวครับ โบ๊ะบะสี่ร้อยดิรออะไร โอเคพันแปดแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนเรา กำไรมาตอนนี้ก็จะโอ้โหต้องกำไรสิครับ โอ้โหไม่มีสักตัว มาหนึ่งร้อยครับท่านผู้ชม ไม่มีสักตัว โอ้ฟรีจัดเลย ปั๊บนี่ไงสวยสวยครับ สวยสวยครับสี่ร้อย ไหลต่อมาอีกพัน เอ้ยไหลเพิ่มนี่ไง สวยครับพันเจ็ดครับผมนะเบาๆไป เป็นไง ปั๊บสวยเบิ้ลมาสี่สิบ อืมว่างเลยทีนี้ท่านผู้ชม โอ้โหมาสอง ขาดอีก โอ้โหอันนี้ยิ่งว่างใหญ่ๆปั๊บโอ้โหว่างอีก เก้าสิบไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่ครับท่านผู้ชม สวยครับ เบิ้ลมาอุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบ ไหลต่อมาอีกสี่ร้อยห้าสิบรีรออะไร โอ้โห เจ็ดร้อยครับผมท่านผู้ชม ตีตื้นขึ้นมาได้อีกครั้ง อุ้ย ออกยกแผงครับอย่างนี้ อย่างนี้ออกยกแผงครับอย่างนี้ออกยกแผงครับสองพัน อย่างนี้ออกยกแผงครับหนึ่งพัน เฮ้ยพอดีครับรออะไรครับ จบแบบสวยๆครับยังไง ไหลจบเลยครับท่านผู้ชม เออ ดูทุนครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ครับผมตีไปเลยกำไร ห้าพัน ถ้วนเลยท่านผู้ชม เออเราทุนมาแค่เจ็ดร้อยนะครับผมนะเจ็ดร้อยห้าสิบเองนะครับผมกำไร ห้าพัน เลย ไหลจบครับผมนะ เฮ้ย ถ้าแบบ scatter ถ้าฟรีเข้านะผมไม่ไม่อยากจะพูดมีหมื่นนะครับผมนะโอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมนะ คุ้มจัดๆครับผมนะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับโอเคบ๊ายบายครับผม